กิจกรรมรอบนี้มีแจกนะครับก็จะแจกชุดนี้นะฮะสามรางวัลนะครับเพียงแค่คุณผู้ชม search ไปคำว่าเพลงไม่เข้าท่าของ Bodyslam นะครับ อ่าแล้วกด search ไปครับต่อมาก็ไปรับชมเพลงไม่เข้าท่าของ Bodyslam นะฮะพอเราเข้ามาชมหรือว่าเราเข้ามาฟังเพลงอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยมาคอมเมนต์ท่อนเนื้อร้องที่โดนใจคุณพร้อมอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงชอบท่อนนี้ใครอธิบายเหตุผลได้ถูกใจเนี่ยก็รับของรางวัลไปเลยและนำไปอ่านในคลิปถัดไปด้วยนะครับอย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับและที่สำคัญเลยคือเม้นที่คลิปนี้ของช่องโอซากะเท่านั้นนะครับคลิปหน้าเราก็จะมาอ่านกันนะฮะก็อย่าลืมมาชมมารับฟังกันด้วยนะครับกับเพลงไม่เข้าท่าของ Bodyslam นะครับ แฟชั่นสุดพิเศษของเพลงไม่เข้าท่านะฮะก็จะมีเดินเรือครั้งแรกเก้าเพชรแล้วก็เดินเรือสิบครั้งสองร้อยเพชรนะครับของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะครับถ้าหากว่าเราเดินเรือครบยี่สิบครั้งแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปติดไปอีกนะฮะก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับที่กิจกรรมไม่เข้าท่านะฮะเปิดบทหัวโตฉลองสามปีหัวโตกันยกตี้นะฮะหมดเขตวันที่เก้าสิงหาคมนะครับก็สามารถมาเล่นได้เลยนะฮะ
มันถึงเวลาที่คนไม่เอาไหน ให้ทำเพื่อหัวใจ พร้อม
เอาละคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง สี่ วี สี่ นะครับเห็นขอกันมาเยอะมากเลยนะฮะคนดูบางท่านเนี่ยอาจจะขึ้นแรงแดงแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับก็เลยถึงประมาณนี้เองนะฮะก็จะเป็นสองแผนเดินเกมเฉพาะสายบูนะครับไม่ใช่สายดักนะฮะแต่ว่าสายบูเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็ขอพูดก่อนเลยนะฮะถ้าหากว่าเราไปสายบูเนี่ยเราต้องไปกันเป็นทีมนะครับหรือว่าสามคนขึ้นไปก็ได้นะฮะถ้าหากว่าเราไปคนเดียวเนี่ยเราก็อาจจะโดนด่าได้อะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เฉพาะสายบูนะครับ เกมมันก็ซื้อปืนตามปกติครับเข้าเรื่องเลยนะครับแผนสายบูที่หนึ่งก็คือการเดินเกมก็จะเป็นแบบว่าวิ่งติดกันสี่คนเลยนะฮะวิ่งเส้นเดียวกันไปไหนไปด้วยกันหมดนะครับทั้งสี่คนเลยนะฮะเจอคู่ต่อสู้หนึ่งคนก็ยิงเหมือนกันหมดครับสี่คนมาตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นครับคือสี่คนเลยนะฮะแป๊บเดียวก็คือล้มครับต่อมาก็วิ่งบูทไปด้วยกันสี่คนเหมือนเดิมฮะพอเจอคู่ต่อสู้ปั๊บแบบนี้ก็ยิงช่วยกันสี่คนครับ เพื่อจะได้เก็บทีละคนสองคนก็ว่ากันไปฮะสรุปง่ายๆเลยคือไปสี่คนโถมกันทีเดียวก็ได้จบเลยนะฮะอ่ะแล้วเจอคู่ต่อสู้ด้านหน้าอีกหนึ่งคนฮะก็คือคนสุดท้ายนั่นเองนะครับโถมสี่คนทีเดียวจบฮะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูเกมที่สองฮะ พอมาเกมที่สองอะไรอย่างนี้นะครับก็เดินตามเกมตามแผนเดิมนะฮะไปด้วยกันสี่คนเหมือนเดิมครับวิ่งติดตามกันไปเหมือนรถไฟเลยนะฮะภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เจอคู่ต่อสู้หนึ่งคนปั๊บก็ใส่ไปฮะ พูดง่ายเลยคือโถมนั่นเองนะฮะ ก็มีล้มเสียชีวิตกันบ้างครับเพราะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะฮะสายบูต้องมีฝีมือนิดนึงนะครับเพื่อที่จะชนะนะฮะไม่ใช่ว่าจะชนะตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเกมที่สามก็เดินตามแผนเดิมนะฮะวิ่งไปด้วยกันตามเคยนะครับเกมที่สามก็ชนะนะครับตัดไปเกมที่สี่เลยนะฮะเกมที่สี่ก็วิ่งตรงไปจุดเกิดคู่ต่อสู้แล้วก็โถมเลยครับวิ่งตามกันไปสี่คนตามเคยนะฮะ โถมไปฮะยิงใครได้ก็คือยิงเลยนะครับ แต่เขาพูดก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่าจะชนะตลอดครับก็มีโอกาสแพ้เช่นกันนะฮะถ้าหากว่าเราเจอคนเป็นงานนะครับ ผมขอยกตัวอย่างในการเดินเกมแล้วกันนะฮะเราสี่คนคู่ต่อสู้ก็สี่คนเช่นกันนะครับแผนเดินเกมก็จะแบบว่าวิ่งไปด้วยกันสี่คนฮะ อ่าแล้วฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยก็อาจจะแบบว่าไปอีกฝั่งหนึ่งสองหรือว่าอาจจะแยกกันฝั่งละสองก็ได้นะฮะหรือว่าไปอีกฝั่งหนึ่งสาม หรือว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นสามก็ได้นะฮะหรือว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะเดินเกมแบบเราก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะเดินเกมนะฮะว่าจะเล่นแบบไหนนะครับสุดท้ายก็วัดกันที่ฝีมือซะส่วนใหญ่นะฮะ มาแผนเดินเกมที่สองกันบ้างฮะอันนี้ผมก็เดินเกมแบบแผนแรกก่อนนะฮะก็คือไปพร้อมกันสี่คนนะครับเกมแรกก็ชนะไปฮะมาต่อเกมที่สองนะครับเดินเกมเหมือนแผนเกมแรกอีกแล้วนะฮะ ก็ชนะไปตามเคยนะฮะ มาต่อเกมที่สามครับก็เดินเกมตามแผนเกมแรกตามเคยนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ก็แพ้ไปนะครับเนื่องจากว่าเราสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ มาต่อเกมที่สี่ครับก็คือถ้าแผนเดินเกมแรกเราใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็วิ่งแยกกันครับฝั่งละสองนั่นเองนะฮะก็จะเป็นฝั่งละสองสู้กับคู่ต่อสู้นั่นเองนะฮะ ต่อมาเนี่ยผมก็ล้มนะครับแล้วก็เหลือเพื่อนอยู่แค่สองคนนะฮะที่จะคอย support นะครับเพราะว่าเราเนี่ยแบ่งฝั่งละสองคนนะฮะส่วนเกมนี้ผมก็ชนะไปนะครับ อ่าต่อมาก็เป็นเกมที่สี่นะครับก็คือเดินเกมแบบไปฝั่งละสองนะฮะหรือว่าแผนเดินเกมแบบที่สองนั่นเองนะครับก็จะเล่นเป็นการเล่นแบบสายบู๊ประกบคู่ต่อสู้แบบแซนด์วิชนั่นเองนะครับไปฮะประกบคู่ต่อสู้ไปครับ พูดง่ายเลยคือแยกฝั่งละสองเข้าหน้าเข้าหลังนั่นเองนะครับเพื่อจะเบ่งเบียนความสนใจอะไรประมาณนี้นะครับ การเดินเกมสายบู๊แผนที่สองเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างด่านนี้อีกเช่นเคยนะฮะก็จะแบ่งฝั่งละสองนะครับไปใครไปมันนะฮะเข้าหน้าเข้าหลังก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยเขาอาจจะมาแบบนี้ หมายเลขสี่ก็อาจจะขึ้นบนคนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าเขาอาจจะมารวมกันทั้งหมดก็ได้นะฮะส่วนที่เราก็อาจจะแบบว่าประกบคู่ต่อสู้แบบแซนด์วิชก็ได้นะฮะหรือไม่ก็บางทีคู่ต่อสู้อาจจะไปฝั่งละสองก็ได้นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ที่คุยกับเพื่อนนะครับ จากว่าเราใช้แผนแรกเนี่ยแพ้หรือว่าไม่ได้เนี่ยเราก็เปลี่ยนไปใช้แผนที่สองนะครับง่ายๆแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้าหากว่าแผนที่สองแพ้อีกก็กลับมาใช้แผนที่หนึ่งนะฮะก็สลับวกวนกันไปนะฮะอันนี้ก็สลับสายบู๊เท่านั้นนะฮะสายดักยิงสายแคมป์ยังไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีสรุปอีกทีนะฮะ ข้อเสียสำหรับสายบู๊เลยก็คือส่วนมากจะแพ้ทางการดักยิงนะฮะเช่นเคสนี้เลยกันนะครับวิ่งไปด้วยกันสี่คนตามแผนที่หนึ่งนะฮะแล้วเจอคู่ต่อสู้เนี่ยดักยิงหรือว่าจับทางได้นะครับจึงทำให้ทีมของเราเนี่ยมีโอกาสล้มง่ายนะฮะและก็ล้มไปอีกหนึ่งคนฮะแล้วก็ล้มต่อๆกันไปเลยครับ และนี่แหละครับข้อเสียของสายบู๊นะฮะคือแพ้ทางสายดักยิงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกเคสหนึ่งฮะเปิดเกมมาเนี่ยก็วิ่งตามกันแบบแผนที่หนึ่งตามเคยนะฮะถ้าว่าคู่ต่อสู้จับทางได้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสตายง่ายแบบนี้เลยนะฮะก็คือคู่ต่อสู้เตรียมตัวดักยิงตามเคยนะครับ และนี่ฮะคือข้อเสียของสายบูนะครับคือแพ้ทางดักยิงนั่นเองนะฮะ ข้อสรุปแบบทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะการที่เราเล่นโหมดจัดอันดับ สี่ วี สี่ เนี่ยเรื่องแผนการเดินเกมเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับสำคัญที่สุดก็คือฝีมือแล้วก็มุมที่ได้เปรียบนะฮะอันนี้คือวิธีชนะที่ง่ายที่สุดนะครับตามที่ผมสรุปมาก็จะประมาณนี้นะฮะ เกมมาก็ซื้อปืนตามปกตินะครับเดินเกมตามสายบู๊แผนที่หนึ่งนะฮะหรือว่าไปด้วยกันทั้งหมดนั่นเองนะครับก็เล่นโถมแบบยิงตามปกตินะครับ
หัวกู
และต่อจากนั้นเพื่อนก็ล้มนะครับ
โอ้พี่
เกมแรกก็จะเหลือผมคนเดียวนะฮะ
ตัวเท่าไหร่
เกมแรกก็แพ้ไปตามปกตินะครับ เกมที่สองก็เดินตามแผนเดิมนะครับก็คือวิ่งไปด้วยกันทั้งหมดนะฮะผมก็ได้ล้มลงไปนะครับเนื่องจากว่าเจอคู่ต่อสู้ดักยิงนะครับอย่างที่บอกครับสายบู๊มักจะแพ้สายดักนะฮะ ต่อมาก็คู่ต่อสู้ประกบเราแบบแซนด์วิชนะครับจึงทำให้เราเนี่ยแพ้ไปนะฮะ ส่วนเกมที่สามเนี่ยผมก็แพ้เช่นเคยนะฮะ
ไอ้บอลผมไม่
ก็จะกลายเป็นฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยชนะสามครั้งส่วนฝั่งผมก็ศูนย์ครั้งนะฮะก็เล่นสายบู๊ตามเคยนะครับแผนในเกมก็จะแบบว่าไปฝั่งละสองนะฮะพูดง่ายเลยคือเปลี่ยนแผนเป็นประกบแซนด์วิชนั่นเองนะฮะเจอคู่ต่อสู้ก็ยิงตามปกติเลยฮะก็คือโถมนั่นเองนะครับส่วนเพื่อนเราเนี่ยก็เก็บไปหนึ่งนะครับ เกมนี้ฝั่งผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ เกมต่อมาก็จะเดินเกมแบบแยกกันฝั่งละสองตามเคยนะครับเนื่องจากว่าคู่ต่อสู้ยังจับทางไม่ได้นะครับก็จะเล่นโถมแบบสายบู๊เลยนะฮะเข้าหน้าเข้าหลังประกบแบบแซนด์วิชเลยนะฮะ รอบนี้ฝั่งผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ มาต่อเกมที่หกฮะเดินเกมแบบสายบู๊แยกกันฝั่งละสองนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยยังจับทางไม่ได้นะฮะเกมที่หกเนี่ยผมก็ชนะไปนะครับ ฝั่งผมสามฝั่งคู่ต่อสู้ก็สามนะครับก็กลับขึ้นมาตีเสมอได้นะฮะแผนในเกมก็แยกฝั่งละสองนะฮะเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยยังจับทางไม่ได้นะครับพูดง่ายเลยคือถ้าหากว่าแผนที่หนึ่งเนี่ยเราสู้ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนไปใช้แผนที่สองถ้าแผนที่สองใช้ไม่ได้อีกก็เปลี่ยนไปใช้แผนที่หนึ่งนะฮะก็สลับวนกันไปนะครับรอบสุดท้ายนี้ผมก็เป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่เราเล่นโหมดจัดอันดับ สี่ วี สี่ เนี่ยเรื่องแผนการเดินเกมเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับสำคัญที่สุดก็คือฝีมือแล้วก็มุมที่ได้เปรียบนะฮะอันนี้คือวิธีชนะที่ง่ายที่สุดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสนุกคลิปนี้ก็กับสนุกแน่